โปรเจคเก้า ทีมสิบเจ็ด
พนักงานฝ่ายผลิตมีการเข้าออกงานเป็นประจำจนเป็นปัญหาให้กับหัวหน้างานเพราะจะต้องมาสอนงานให้กับพนักงานใหม่ การแก้ไขปัญหานะคะ หนึ่ง เพิ่มตำแหน่งการสอนงานให้กับพนักงานใหม่ สอง เพิ่มสื่อเกี่ยวกับการสอนงานวิดีโอตัวอย่างการทำงาน ผลการแก้ไขปัญหาของหน่วยงานนะคะ หนึ่ง ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดได้ สอง สื่อที่ใช้สอนงานยังไม่เพียงพอ และพนักงานใหม่ไม่เข้าในเนื้อหารายละเอียดค่ะ การออกแบบแนวทางแก้ไขปัญหาแบบใหม่ คือการสร้างคู่มือในการสอนงานประกอบด้วยรายละเอียดการทำงาน ขั้นตอนการทำงาน สถานที่ การทำงาน แล้วก็วิดีโอการทำงานค่ะ พิสูจน์หมีไปนะคะ ได้จัดทำคู่มือการจัดการเรียนการสอนโดยวิธี Storyline ค่ะ สรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาคู่มือไว้ดังนี้ หนึ่ง นำเสนอรายละเอียดต่างๆไว้ตามลำดับ สอง เข้าใจง่าย มีตัวอย่างประกอบ มีแผนภาพประกอบการอธิบาย และ สาม นะคะ มีการทดลองนำไปปฏิบัติเพื่อช่วยให้เกิดทักษะและเข้าใจอย่างยั่งยืนค่ะ ข้อเสนอแนะความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาแบบใหม่ หนึ่ง นะคะ คู่มือที่ทำขึ้นยังไม่ค่อยเป็นรูปธรรม แต่สามารถนำมาใช้งานได้บางส่วนคือคำอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการทำงาน สอง นะคะ สื่อที่ทำขึ้นอาจจะยังไม่ครบทุกขั้นตอน อาจเป็นเพราะบริษัทไม่สามารถให้ถ่ายขั้นตอนบางส่วนได้ และ สาม นะคะ ในภาพรวมถือว่าดีและมีประโยชน์ และลดขั้นตอนการทำงานได้ค่ะ
สรุปจากการสร้างคู่คือการใช้สอนงานให้กับพนักงานใหม่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายผลิต เนื่องจากสามารถเป็นข้อมูลพื้นฐานในการสอนงานและปฏิบัติงานได้จนรวดเร็วยิ่งขึ้น